เอื้อ
เออเบิดประโยชน์ละทิ้งลาแล้วบัดนี้เออ
เอื้อ พ่อกันใช้โดนแล้วครับพ่อกันใช้โดนแล้ว บื้อเฮ็ดเล็บสวยแท้
ไม่ได้นาน
ท้าให้แน่
จะไปเห็ดติดมา
ท้าให้แม่เนี่ย อือสวยแท้
เจ็บจริงเลยเด่น
สวยแท้
งามเลยบัด เนี่ย ไทยหนา
ได้จ้ะ
มาทางไหนงามเลยแหม
อืม
เอาคือบ่ใช่แหวน
อยู่ฟังพี่โอเวนนั่นบ่เอาไปขึ้นนั่นปอมแปม
ผมหลาบ
แมน ของพี่ปอมแปม โอ้ยยืมมาท่วงเอาแหวนเข้าเจ้าละมัน ของหลามันนะวะ โอ้ย
หิวอีหยังอ่ะ
แม่นบ่ละบัดนี้
เป็นสีหิวหิวบ่
แหวนเพิ่น
นั่นล่ะ
เป็นสีหิวหิว
รู้บ่เป็นหยังคือหิวมานี่สิพาไปเบิ่งว่าเป็นหยังเจ้าของคือหิว
ไปใส่โอ้ยยาเฮ็ดกับข้าว
นี่เจ้าของก็เลยหิวนี่นี่หอมไปเลย
หอม ปาดกินไปฮอดพุ่นเลย
หอม
แต่ว่าถ้าได้มีแต่เห็ดเพาะ
หอมมันบ่
ปาดขวาเคลื่อนที่อ่ะ
แกงหน่อไม้แม่แกงหน่อไม้
ที่ไหนได้คุณใหญ่เขาเตีย
มือรุ่นซื้อ มือรุ่นซื้อมาให้ย่าเด้อเดี๋ยวย่าสิแกงสู้กินเห็ดเพาะน่ะ
ปาด
แซ่บๆ
อีหลาจนว่าหิวเข่าว
หอม หอมไปถึงไหนหอมไปถึ
หอมไปถึงเส้น
งจมูกอุ๋งอิงเหรอ
ใช่หอมจมูกหญิงเลย
เออ เดี๋ยว
อ่ะหลานบอกว่ายายเห็นแล้วคนหลานยังสิมาเด้อ
เดี๋ยวคันมีซื้อมาให้เด้อแม่
เดี๋ยวแล้วยังมาตัก
<laughs> ตักแท้มื้อเนี่ย <laughs>
ออดิชั่นเดี๋ยวค่ะ จ้ายังบ่มาจ้า มาจากประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่ม2 ทุ่มนี่แหละ นั่งขาก่อนเดี๋ยวพอนั่งขา
มาออดิชั่นดิจ้ะนั่งถามก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยว
ขาเป็นก่อน
พี่มาหา ออดิชั่น
แกมาแล้วเดี๋ยว
มาแล้วเตี่ย บ่วอเอิ้นฉันเหลือ โอ้ยหอม
หอมเนาะ
หอมแน่ละว่าแล้ว
จ้า
ที่แรกบ่หิวดิ หิวอีกละ
<laughs>
เก่งบอพี่หมอนบอก
เลยสิอ้วน
พี่หมอนรู้ว่ากินมาจะใส่
เลยจะอ้วนแฟนเลยจะว่า
เขาไปไหนล่ะ เขาไปไหนแล้วเจ้าของประโยคนี้น่ะ
เขายังไม่มาแอบพูดของเขา
เห็นไหมหิวเลยแฟนจะว่าสิ
แฟนเลยจะว่า
พี่วัด พี่วัด
เรายังใส่เราก็ยัง
น้องล่ะ มันบอก
ยังกลายเป็นจากความเล่นเนาะ
เดาเดา
จับปาก
อ๋อไม่ใช่อะไร เต็นท์ที่วัดนี่จะสีเปลี่ยนไปทุกวัน บางวันสีส้ม บางวันสีแดง บางวันสีเขียว
เขาติดเพิ่มเนาะ
อืม
เออ
นุ่มบ่
ของอายเดี๋ยวมันจะทะลุ
เอานิ้วหน่อยๆนี่
อุ้ยนิ้วน้อยๆแต่มีแห้งแต่เด้ ว้ายอุ้งอิง
ใบปลาแดก ใบปลาแดกไป
เอามาก็เจ็บเพื่ออะไร
มันเจ็บอยู่
โอเคมีแห้ง ไปเทคนเฮ็ดกันงาน
อุ้ย
พอเศร้าแล้ว
ยอมมา
พอเศร้าแล้ว
เป็นนิสัยบู
วันนี้เต็นท์ที่วัดสีอะไร
สีแดง
ห้ามวางเด้อซองอันเนี้ยจ้ะ
มันหนักนี่
มันสิลืม
โอ้ยหลี มันนึกว่าอันนี้แบบหลงของ
ตาวหา
ไหนอยู่ไหนบอกเขาหน่อยเต้
เขาไม่รู้จริงๆ ช้อปปิ้งได้เลย
โรงเรียน เพชร เพชรไปโรงเรียน
แม่
5 ขวบ
5 ขวบ
5 ขวบ
อนุป.1แล้วติจ้ะ
จะขึ้นอนุบาล2
ฮะ
ขึ้นอนุบาล2
อ๋อแม่น ไอคิว
ก็ได้ย่างกลับ
ไอคิว6 ขวบอยู่ป อุ้ย อนุบาล3
อนุบาล3
อาลาบ่สนใจล่ะเลยอ่ะ
เนี่ยละ ผมท่านหอดอยู่
อาลา
เอาละโทรหาเต้นอยู่
อาลาบ่สนใจล่ะเลยอ่ะ
หัวแตก
ยืมเงินได้2,000
โอ้ยหน่อ
เบิ่งแขนเบิ่งแขนเบิ่งแขน
ยืมเงิน2,000แน่
เสื้อลาย เสื้อลาย
ต้นเรายืมเงินได้2,000แน่
ผู้ใดอันปลูกต้นบักพร้าวไว้เทิงหัวเจ้าน่ะ
บักดำแม่ได้โชว์แขนดูโชว์แขนดู โอ้
ก็ยังต้นมะพร้าวน้ำเกาะ แถวแถวข้างทาง
พี่ฮอดที่เห็นแขนมันบ่
เอาหลับ
ใส่เลดพูดได้น่ะจ้ะคอนไว้อ่ะ
ปาโถ
ใส่เลดเหลี่ยมมากๆพูดได้น่ะ
พระเอกอิสาบอ
พระเอกคือพระเอกก็ได้ใส่บางผูกแขนมา
พระเอกอิสาบอ
จ้างไฟได้ใส่ท้องไหม
จ้างจอ
ผู้หล่าเหลี่ยมมากๆอยู่คุณแม่
บ้านกูดีเซนเน่โพด
พระเอกเป็นยังไงพระเอก
โอ้
หมูว่า
โอ้ย ที่หนาจะได้ว่าสมัครไม่หรอก
เป็นพระเอกมาจ้ะ
บ่เป็นจ้างอันนี้นะจ้างเฮ็ดจอน้ำมันนี่นะ
แม่เฮ็ดยังแม่ ยังนอกฮะ
ป้าสร้างล้างวัดมาแล้วพุ่นอ่ะ
งานทั้งวัน
ขากล้องแล้วคือล้างวัดบ่จ้ะ
สั่ง
บางนี้
พูดล่ะ
เอามันมืดแหมยับไปเอกยับไปเอก เขาผู้ให้เนาะ ไอ้บอกกล้อง
โอ้ยหอม
หอมก็เศร้าได้แต่โอ้ยหอมแกงเห็ด
เอาไปเบิ่ง
แม่บีก็สวย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่บีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียนนท์เดี๋ยว
แล้ว อยู่แถวนี้ล่ะจ้ะเราไปโหลดคลิปจ้ะ
เดี๋ยวทางนี้มันอ่ะ เรียบร้อยค่ะ
เอามาลูกมา อยากมาทายกับพี่อุ๋งอิง <laughs> ก็มาสุดทางเอาเลย
เรียบร้อย
เอาละ
จ้า
เอาอุ๋งอิง นะครับเอาพี่ปอนมาทางนี้
เป็นขับตัวจริง
ผู้ใหญ่หน่อยเนาะ เอา ไปทางคุณ เอานี่ ไปมือหมันเนี่ยล่ะหน่อยโอ้ยสาธุเลยไม่ได้โศกกัน
อันให้จักน้อยแน่พี่บอลยิง
เดียดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมียเขาอยู่น่ะ
พอมีแหงแน่ว่าตีเนาะ
สู้ๆนะคะ
พุทธะ ไปแล้วไปแล้ว
เอาดองดอง
อุ้ยอุ้ยมีพลังบางอย่างอยู่ตรงนู้น
มันจีบแล้วนะคอยว่า เดี๋ยวให้พี่หมอนให้กันเลยได้พี่วันนี้ถ่ายแม่หันด้านนี้นะจ๊ะ
เราสามคนเราถ่ายสาม
ด้านนี้สวยแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่มาอีกแล้ว แม่ไปมันจ่า
มันจาคีรี
แม่เจียวรางวัลมาให้ล่ะ
คุณแม่มีรางวัลไผ่เพิ่นเฮ็ดนา
จอยลง เดี๋ยวมันหลวม
นี่ถ่ายด้านนี้สวย ใช่ใช่ใช่
ว้าว
แม่ชื่ออะไร
แกดูตั้งแต่น้อง เข้ามา
แรก
ใช่มาแรก
จะได้เฮ็ดมาลัยให้
เพราะเดี๋ยวนี้แห้งใจ
ๆชอบมาแกไม่ดูทีวี
ดูแต่ยูทูบ
ใช่ ผมเปิดอย่างเดียวก็ไม่ได้
อยู่ไกลบ่ได้ก็นำมาดิจ้ะ
คนเป็นลูกคนเป็นลูกว่าผมเปิดอย่างอื่นก็ไม่ได้
<laughs>
พ่อกำลังมาจ้ะ
พ่อเอก
กำลังมาจ้ะเดี๋ยวไปเอาของ
ถ่ายรูปเข้าเลยนะคะถ่ายรูปเข้าเลยค่ะ
แม่ถ่ายรูปน้ำยังลูก
สองคนได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
มาเนี่ย
ได้กันอีกแล้ว
น้ำกัน มามา
หนึ่งสองสามได้ดู หนึ่งสอง ภาพครับภาพครับครับพอ
ไปเข้าไปไหนไม่กัน
ถ่ายรูปกับน้องเข้าเลยนะคะ